ฉันจะเปิดหน้าเก่าเลยปะ
ได้ถ้าอยากเปิด
ทำให้รูปฉันปะ
ฉันมี
อ่ะพูด ดาราสวยๆงามๆเนี่ยไม่ได้พึ่งบุญอย่างเดียว บุญอาจจะมีนิดนึง แต่หมอเนี่ยเยอะเยอะเยอะโบฉ่ำๆฟิลเลอร์ฉ่ำๆคือกระดูกเรามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรา มันร่างกายเราจะไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอม ถ้าสิ่งแปลกปลอมมันร่างกายเราจะคายออกหมด
จริงเหรอของฉันยังไม่เห็นคายเลยของฉันยังไม่เห็นคายเลย
เอา
คือพอท้องปุ๊บอะเวลาท้องมันใหญ่ปุ๊บอะสะดือมันจะปุ๊ดออกมาเราจะไม่มีสะดืออะ
เข้าใจได้อะ
คือยังไงก็มันคงไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมเราก็ต้องทำใจเหรอ
ไม่เหมือนเดิม
แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
นี่คือที่พูดมาทั้งหมดก็บอกให้ทุกคนทำใจ
ไม่ใช่ ขอต้อนรับเข้าสู่ Mothership ค่ะจักรวาลของตัวคลอดบุตรไม่หยุดอยู่แค่ตัวแม่
เย้ ตบมือตบมือตบมือ EP นี้เราจะพูดถึงว่าแบบคนจะคิดว่าแบบพวกดาราแบบ มีบุญมาอยู่แล้ว คือเกิดมาคือสวยเลยถึงได้เป็นดารา
I woke up like this
นี่อันนี้เกิดมาจริงๆแบบนี้แล้วฮะ
ว่า
อันนี้คือตอบสนองเขา
ไม่จริง
ไม่จริงจะบอกว่าไม่จริงเพราะว่ากว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ของแต่ละคนเนี่ย
ไม่จริง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ก็ต้องเคยพังมาก่อน ก็คือบุญอาจจะมีนิดนึง แต่หมอเนี่ยเยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวจะมาเล่าว่าทำอะไรมาบ้าง maintain ยังไงผ่านอะไรมาปัญหาคืออะไรแก้แล้วอะไร work อะไรไม่ work
แต่ถ้าแก้แล้วสวยขนาดนี้ก็ยอมนะจ๊ะ
ก็ต้องแก้สิคะ
I woke up like this
ฉันจะเปิดหน้าเก่าเลยปะ
ได้ถ้าอยากเปิด
ทำให้รูปฉันปะ
ฉันมี
อ่ะพูด
ฉันมีและเป็นรูปคู่กันด้วยจ้ะ
อ้าวนี่เหรอ แล้วเหรอ
เธอและฉันสมัย high school
โอ้ my god
middle school อะไรอย่างงี้ตอนนั้นนะยังไม่เข้าที่เพราะ
แต่
baby fat ยังเยอะอยู่
ใช่
เราจะไม่ชอบนะ baby fat แบบหน้าอ้วน แต่จริงๆแล้วอ่ะการที่หน้าอ้วนๆมี baby fat เนี่ยมันทำให้เราหน้าเด็ก
ทำไมดูเด็ก
เออ
แต่อ่ะของแอร์เนี่ยอันหนึ่งที่แบบที่เป็นปัญหาเลย แล้วก็ที่หน้ามันได้อย่างเงี้ยแต่คนไม่ยอมเชื่อพอแล้วฉันบอกนี่ทุกคนจะด่าว่าตอแหล ฉันดัดฟันคือแต่ก่อนอ่ะฟันเหยินมากแล้วฟันซี่ใหญ่มากแล้วฟันเยอะมากคับปากคือฉันน่าจำได้ว่าฉันถอนไป8ซี่นะ
แต่ช่วยได้จริงนะ ถอดไปทำไมวะแบบ
ถอนไปทำไม
มันต้องดันเข้าไปข้างในอะ
มันแบบมันเต็มไปหมดเลยมันแบบ
มันเต็มไปหมด
มันเยอะอะถ้าตอนเด็กฉันโดนล้อว่าเป็นแก้วหน้าม้า
เธอล้อเขาหรือเปล่า
เพราะว่าฟันเหยินอย่างนี้
เธอล้อเขาด้วยหรือเปล่า
ฉันเปล่าเพราะฉันก็เหยินเหมือนกัน
พอถอดไปปุ๊บอะมันสเปซมันเล็กลง
อ่า
หน้าก็เล็ก
มันก็เลยเล็ก
อ่
ลงกระดูก
ลง
า
ทุกอย่าง
ก็แปดซี่มันจะไม่เล็กลงได้ยังไงถอดไปตั้งแปดอ่ะ
แต่ดัดฟันเป็นอะไรที่เปลี่ยนโครงหน้าได้ดีที่สุด
ก็จริง
จัดฟันบนหน้าไม่เคยลงมีด แต่ลงเข็มเยอะมาก
เราเก็บเยอะมาก
เข็มเยอะมาก โบฉ่ำๆฟิลเลอร์ฉ่ำๆฟิลเลอร์ตรงนี้ด้วยเพราะฉันเป็นคนตาโบก็จะฟิลเลอร์ตรงนี้ แต่มันไม่เจ็บเลยนะเธอ แล้วตรงเนี้ยมันเขาจะฉีดตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ยให้มันเต่งขึ้นมานิดนึงให้มันฟูขึ้นมา มันก็จะดูแบบว่า แล้วก็มีตรงนี้ฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ตรงขมับตลอดเวลา
ดูเต็มเต็ม
ฟิลเลอร์นี้ ตลอดเวลาตรงนี้ ปากแต่ก่อนฉันก็ทุกคนทำตามฉันมาล้อฉันปากห้อย แล้วก็มีฉันเป็นคนไม่มีกรามผู้ชายจะฉีดฟิลเลอร์แบบนี้
แล้วทำไม
แต่ฉันเป็นผู้ชายคนแรกที่ไปฉีด
อ๋อให้ตรงนี้มันเล็กลง
เอ้ยไม่ใช่
ฉันเป็นผู้ชายคนแรก
ผู้ชายคนแรกที่ไม่ฉีด
เฮ้ย
เฉลยแล้ว
พ่อแท้ๆของกิ๊บก็คือ ป้าเอง
ฉันไปฉีดอย่างนี้เลย
เอายังไงอ่ะ
ปั้นให้เป็นอย่างนี้เลย เป็นตัว L อย่างนี้เลย ยัน
เฮ้ยไป
จริงอ่ะ
คาง
อยู่ด้วยวันนั้นจำได้
เธออยู่ทันเหรอเป็น jawline เป็นแบบเป็นตัว
ใช่
L ขึ้นมา แล้วก็เป็นคนไม่มีคาง คือเป็นปากแล้วก็คอเลย เป็นปากแล้วก็คอ อันนี้คือฟิลเลอร์หมดเลย อันนี้ไม่ได้ทำ อันนี้ฟิลเลอร์จ้า
อันนี้ชวนกินหมูกระทะไม่ได้นะ
ตลอดเวลา
ชวนกินหมูกระทะไม่ได้
ละลายละลายหมดเลย
อ่ะแซว
ละลาย
แซวแซวอันนั้นความคิดผิดหมอบอกว่ากินได้
กินได้อ๋อฉันกินฉ่ำแต่ประมาณนี้ค่ะ
เออเออ
แค่ประมาณนี้แล้วก็
อืมแล้วก็นิ่มค่ะ
เราเป็นสายผิว เราชอบผิว เราก็จะชอบทำพวกแบบที่เกาหลีเขาทำกัน exosome
อ่า
เธอผิว 7 วันนะ ผิว glow ฉ่ำ ฉันเป็นคนชอบอะไรแบบนี้ไง ให้ผิวดูดียังไง ถ้าผิวดูดีคือยังไงเธอก็จะสวยนึกออกปะเออ
เออเออก็เออเออเออ
แต่ตอนนี้ผิวไม่ดีนะไม่ต้องดู
ผิวดีอยู่จ้า
เฮ้ยดีอยู่ ไม่คือต้องย้อนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยคือแอมมาเป็นนักกีฬาและแอมมาต้องตื่นมาวิ่งทุกเช้าแล้วก็แบบตากแดดตากลมไม่เคยทากันแดดเลยเราก็มีความเข้าใจว่าเราแบบลุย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 อย่างเงี้ยจนมาเจอคุณหมอผิวหนังคนนึงเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะคือครีมกันแดด
กันแดด ใช่
แล้วเรากว่าจะเริ่มทาครีมกันแดดอ่ะคือทำงานมาประมาณ8ปีแล้วอะถึงจะทาเพราะมันโดนไฟโดนอะไรเยอะแยะเลยก็คือสภาพผิวแย่มากแล้วก็ทำหลายอย่าง
อ่ะ บอกมา
ไม่ใช่ก็ทำ <laughs> ไม่ exosome ก็ทำแล้วก็ตอนที่ก่อนจะประกวดอะคือแอมอะไม่ได้ตั้งใจจะทำนะจมูกอะแต่คือว่าด้วยความที่จมูกแอมอะมันจะเป็นจมูกที่เล็กๆมันมีอยู่แล้วเวลาหันข้างเวลาถ่ายแบบถ่ายอะไรเงี้ยแต่งหน้าปุ๊บมันก็ได้แต่ว่าด้วยความที่พอเราต้องไปอยู่บนเวทีอะเขาก็จะบอกว่ามันไม่เห็นเขาก็เลยบอกว่าเออต้องทำนิดนึงก็เลยโอเคตอนนั้นไม่รู้เรื่องเราเป็นเด็กๆอะเขาบอกว่าต้องทำก็ทำแล้วก็หูเอาหูไป
เออ เอาหูใช่ปะ
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่เขาเดี๋ยวนี้เขาทำหูกันหมดเลยใช่ปะแต่ไอไม่เข้าใจ ไม่ เดี๋ยวนี้เขาทำซี่โครง
ฝั่งไหนวะ แต่ว่าเราตอนนั้น
เออเออเออได้เหรอทำซิ
เขาเอาซี่โครงมาทำ
ทำไม
เออ
เอ้ย
ต้องเจ็บตัวสองที่อ่ะทำไมไม่เออไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่นะขอดูหูข้างหลังได้ปะไอไม่เข้าใจว่าแล้วหูทำไมหูมันยังอยู่อะไม่เข้าใจปะหูมัน
นี่ ตรงนี้
ก็ไม่
ใช่แต่มันก็คำถามเดียวกันใช่มันคือแล้วถ้าเอาไปแล้วแล้วมันจะหายไป
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
แล้วมันจะ
เออเห็นปะ
ไม่เห็นอะ
กาจับฝั่งนี้ ก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ใช่
ไหนขอจับอีกข้างหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อคือมันจะทำให้แกไม่ทะลุ
คือกระดูกเรามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรา มันร่างกายเราจะไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอม ถ้าสิ่งแปลกปลอมมันร่างกายเราจะคายออกหมด
จริงเหรอของฉันยังไม่เห็นคายเลยของฉันยังไม่เห็นคายเลย
เออ เออ เอา <laughs> เธอทำกี่ล้านเปล่าอะไรเงี้ย
แต่อันเนี้ยเราทำเพื่อเหมือนทำเพื่อทำงานอะเอางี้ดีกว่าเราไม่ได้ทำว่าแบบอยากจะสวยที่สุดอะไรแบบนี้
อ๋ออ๋อถ้าทำไมต้องสวยที่สุด
ไม่แต่จริงๆแล้วทำศัลยกรรมอะเราต้องคิดว่าทำแล้วเรา happy และรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิม
อืม
คืออาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วแบบฉันหวังไว้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เป๊ะมันอาจจะเกินความเป็นจริงแต่ว่าถ้าเราทำใจได้ว่าแบบยังไงทำมาแล้วก็คือดีกว่าที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ อืมอืมอืม
แค่ตรงเนี้ยเดก็รู้สึกว่าเออ happy แล้วทำแล้วน่าจะรู้สึกแบบ success อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าทำแล้วมี
ใช่
expectation ที่สูงมากๆแล้วแบบฉันจะต้องออกมาเหมือนแบบพี่อ้ำพัชราภาเหมือนลิซ่า
ไม่แต่
เอาไม่ได้หรอ
จมูกต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
ว่าหมอบอกเลยว่าเขาจะมันจะมีบางคนที่เอาไปให้ดูอะสมมติว่าเอ้
ใช่
ถูก
ฉันอยากไป
ยอยากสวยเหมือนลิเดียเอาแบบนี้ได้ไหมคะ
ฉันอยากไปมากฉันอยากไปอ่ะฉันอยากทำแบบนั้นอ่ะแล้วฉันอยากยื่นหน้าบอกว่าหมอฉันเอาแบบนี้แล้วถ้าออกมาไม่เหมือนฉันจะโกรธหมอ
ซึ่งมันแบบมัน ซึ่งเนี่ยค่ะเป็น expectation ที่ไม่ได้เวลาเขา
ไม่ควรทำอันนี้ไม่ควรทำ
เวลา
ก็ทำ exosome พวกที่เหมือนทำเพราะแอมอะเป็นคนที่ไม่ทาครีมก่อนนอนอะไอครีมที่เราต้องทาก่อนกันแดดอะครีมเช้าครีมเย็นครีมก่อนนอน
ก็คือครีมต่างๆเธอไม่ทาหรอ
ไม่ทาเลย
ทุกวันนี้ก็ไม่ทาหรอ
ไม่ทา
ทำไมอ่ะ
มันไม่รู้ว่าเราไม่ได้ถูกฝึกมาให้แบบ
แล้วถ้าได้ขนาดนี้
ไม่ให้อะไร
เออดีอ่ะ
ไม่ใช่มันต้องรักสวยรักงามเปล่าทาเยอะๆอย่างนั้นอะ
นักกีฬานักกีฬา
เราแต่เด็กก็ไม่ทาครีมกันแดดนะถึงทุก
ทาน้อยมากคือ
จริงเหรอทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยทาพูด
วันนี้
แต่นี่คือหน้าดีไง
ไม่ค่อยทาเหมือนกัน
แต่ของ
ก็
ก็จะใช้วิธีเนี้ยใช่ก็คือให้
เข้าคลินิก
ทำ exosome ใช่แต่ว่าพวก exosome อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่า หลายคนก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะทำไปเรื่อยๆเหมือนคนเกาหลีที่เขานั่งเงาๆนะคือเขาก็ต้องไปทำเรื่อยๆนะ
ไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็มีตัวใหม่มาแนะนำนะคะถ้าใครอยากจะผิวดีก็ต้อง
หมายถึงว่า เออ
เออ tie-in
จูวิลุกนะคะ
เออจุยรู้คืออะไรอะคะ
จูวิลุกก็เป็นตัวที่ฉีดเข้าเพื่อสำหรับผิวเลยนั่นแหละมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวให้มันสร้างขึ้นมาก็มี 2ตัวก็คือจูวิลุกสำหรับหน้าแล้วก็เลนิสนาสำหรับตัว
อ่าคือ
เฮ้ยให้แม่พาไปทำเด็ก
อ่า
ก็ถ้าเราเอาภาพเก่าที่เดียยืนคู่กับแอร์ก็จะเห็นว่าเรามาไกลมาก <laughs> ก็คือดัดฟันอันนี้ใช่
<laughs> สำคัญมาก
อันนี้สำคัญจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าตอนก่อนที่เราถอนฟันอะไรนะ
ไอ้ฟันคุด
ฟันคุด
ฟันคุดอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันทำให้หน้าเรามันเล็กลงเพราะว่าถอนออกไป4อันใช่ป่ะแล้วก็ ของเดียไม่ได้ถอนออก8ซี่แต่ว่า เหลาระหว่าง
อ๋อให้มันเล็กลงไหมคะ
ให้ตัวซี่ฟันอ่ะมันเล็กลงแล้วก็ค่อยดัดแล้วมันก็จะค่อยๆเข้ามาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ถอนออกเป็นซี่ๆแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องเอากระดูกอะไรมานู่นของเดียคือเอาของปลอมเข้าไปหมดเลยค่ะไม่เอาของจริงเข้าไปเลย <laughs> ตอนทำมาเนี่ยคืออวตารมากอะหลังจากนั้นอะคือหน้าเป็นอวตารในสีฟ้าๆคือแบบ
แล้วก็ค่อยดัด อ๋ออ๋อนี่อย่างเดียว ไอจำได้จำได้
ปูดบวมมากอะ
จำได้เพราะไอไปเจออยู่ที่เบสเว้ยแล้วไอจำได้ตอนนี้ไอเพิ่งนึกไปแล้วไอรู้สึก
ตอนนั้นดีแล้วเว้ยฉันถึงกล้าออกข้างนอกเปิดหน้าไป
เฟซมันคือที่เที่ยว
ไม่แล้วฉันรู้สึกผิดมากเพราะว่าฉันไปเจอเดียวฉันเดียวแบบฉันเป็นอย่างเงี้ย
เลยใช่ป่ะ
ทำทำไมอ่ะ <laughs> หรือพูดอะไรไม่มันเหมือนมันยังไม่เข้าที่ แล้วมัน
แต่อันนั้นคือดีแล้วนะ
ยังม่วงอยู่ขึ้นนิดนึง
ปูดตั้งแต่หน้าผากเป็นปลาหมออ่ะแล้วคือปูดแบบปูดทั้งหน้าคือไม่
แต่พอเข้าที่ก็สวยไง
จริงๆ เวลาเรามีลูกเนี่ยคือร่างกายผู้หญิงมันจะเปลี่ยนไปมากแล้วก็หลายๆครั้งก็คือจะไม่กลับเหมือนเดิมคือดีเองก็รู้สึกว่าไม่กลับไปเหมือนเดิมก่อนที่จะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคือต้องพูดย้อนกลับไปเลยว่าก่อนที่จะมีลูกคนแรกอ่ะเราก็แบบทำยังไงวะเราถึงจะ recovery กลับมาได้แบบเหมือนเดิมหรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงเดิมเราก็เลยออกกำลังกายคือตั้งแต่ก่อนที่จะท้องแล้วก็ช่วงที่จะท้องก็ออกกำลังกายด้วยจนตอนนั้นอ่ะเป็นแบบดราม่ามากว่าแบบ
อืม ใช่
คือ
เธอเป็นคนไทยคนแรก
ยกเวทนางยกเวทไงจำได้
ที่ ยกเวทแต่ท้องโยอย่างนี้
แต่จริงๆแล้วที่แบบที่เมืองนอกเขาก็ทำกันหมดเพราะว่าคือเราออกกำลังกายมาก่อนที่จะท้องแล้วเราก็ควรที่จะเมนเทนมันเพราะว่า
ใช่ เขาทำการเธอ
ถ้าน้ำหนักมันเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้หนึ่ง ปวดหลัง
อืม
มันร่างกายต้องแบกน้ำหนักมากคือคุณก็ควรจะ
อืม
work out ให้
เข่าด้วยก็ปวด
ใช่เข่าคืออะไรเงี้ยคือควรจะทำกล้ามเนื้อให้มันพร้อมกับการรับน้ำหนักแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของร่างกายแต่ตอนนั้นนะคือคนไม่เข้าใจคนบอกว่า
คุณไม่เข้าใจ
เฮ้ยเดี๋ยวลูกจะไหลออกมาหรือเปล่าคนไม่เข้าใจคนก็แบบว่า
เธอไม่ต้องค่ะฉันท้องล่าสุดเนี่ยค่ะคนก็ยังไม่เข้าใจค่ะใช่
ก็ยังไม่เข้าใจ คือคนไม่เชื่อคนคิดว่าแบบเฮ้ยท้องแล้วคือต้อง
ต้องนอนเป็นผัก
คือต้องแบบอยู่เฉยๆต้องแบบไม่ขยับอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวมันอันตรายต่อลูกแต่จริงๆแล้วอ่ะควรเลยคือ
กลัวกลัว
ควรเดิน
คุณควรจะต้องเดินออกกำลังกายแล้วก็คือมันช่วยการไหลเวียนของเลือดทุกอย่างในร่างกายมันจะโอเค
แล้วมันช่วยให้คลอดง่ายขึ้นด้วยแล้วช่วยให้
ถูก
recovery หลังคลอดดีขึ้นเร็วขึ้น
ใช่
แล้วก็เรื่องความเครียดด้วยเนาะ
ใช
จริง
ความเครี่ยดความกดดันต่าง
แต่เราก็แน่นอนคือต้องถามคุณหมอก่อนนะว่าคุณมีภาวะเสี่ยงใดๆหรือเปล่าคุณมีลูกแฝดหรือเปล่ารกคุณเกาะต่ำหรือเปล่าคุณมีภาวะอะไรที่แบบมันอันตรายไหมกับการออกกำลังกายนี่คือก็ต้องถามมาก่อน
ๆแล้วแต่คันนั้นๆ
ใช่ก็คือเหมือนเราก็เลยต้องทำหนังสือมาว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติแล้วเป็นเรื่องที่แบบแนะนำด้วยซ้ำสำหรับคนที่จะมีลูก
ของแอร์ก็แบบรูปร่างเป็นคน active อยู่แล้วชอบทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราอันนี้แชร์ของตัวเองได้เลยว่า
Active คือ
active เกิน
active มาก active มากๆก็คืออะถ้าพูดถึงกีฬาถ้ามาตั้งแต่เด็กเลยอะเต้นแอเตะบอลแอเล่นบาสแอเล่นเน็ตบอลแอเล่นสโนว์บอร์ด
ก็คือ very high active
ดำน้ำเอออะไรแบบเนี้ยก็จะ แบบเป็นคน active ตลอดอีกนิดนึงถ้าท้องได้แล้วโหน
active high energy
aerial ได้ก็คงโหน
อันนี้ครูห้ามไว้ฮะไม่ได้เดี๋ยวมันตกลงมาเผื่อ
ห้ามไม่ได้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 ก็คือตั้งแต่พอใส่ตัวอ่อนปุ๊บก็คือไม่ได้โหนเลยแต่พอ3เดือนแรกก็คือไม่ได้ออกกำลังกายก็คือค่อยๆระวังแต่ไม่ถึง3เดือน2เดือนนิดๆก็เริ่มมีเดินแล้วก็กลับไปยิมเราเป็นสายยกแบบ
พอแอเรียลเผลอตก
deadlift หรืออะไรแบบเนี้ยหนักซึ่งเราก็จะโดนเยอะมากว่าแบบเดี๋ยวลูกแพลดออกมาหรอกเธอ
ใช่ใช่
เราไม่ใช่คนที่ไหนนะคนกันเองด้วยซึ่งอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่ก่อนอย่างเช่นฉันยก70 ตอนท้องฉันก็ยก 20 คือท้องเราแค่ลดลงมาแต่ละคนก็ต้องดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่
อืมถูก
ถึ งพอดีกับแต่ละคนแต่ก็
จริงๆถ้ามีเทรนเนอร์มาช่วยประกบเนี่ยจะดีมาก
ต้องมีเทรนเนอร์ใช่
แล้วเราต้องเป็นเทรนเนอร์ specialist ในทางนี้ด้วย ก็คือในแบบสำหรับคนท้องอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ อ่ะถ้าชอบหนักกว่าโยคะของแอร์ที่แอร์ออกก็จะเป็นพิลาทิสก็จะมี machine ช่วยแบบ
อืม
isolate ไม่ให้ปวดหลังแล้วก็ให้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเปิดเชิงกรานเวลาคลอดคลอดง่ายขึ้นตอนแอร์ท้องอ่ะแอร์ออกกำลังกายเยอะกว่าตอนที่แอร์ไม่ท้องอีก
อืม
เพราะว่าไงงานไม่มีไง <laughs> ไม่ได้ทำงานมีเวลา
<laughs> มีเวลามากขึ้น ซึ่งถ้ามีเวลาทำอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายมาก
ใช่
คือแอมเป็นนักกีฬาแบดแล้วมันเหมือนกับว่ามันก็เป็นนิสัยอยู่แล้วอะในเรื่องของการที่จะต้องออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าของแอมอะอาจจะไม่เหมือนแอร์กับเดียตรงที่ตอนที่แอมท้องอะแอมแพ้ท้องเยอะ
อ๋อเออเออเออ
แพ้ท้องเยอะจนมันไม่สามารถทำอะไรได้มันไม่สามารถแบบเล่น้เล่นอะไรโหดๆได้อะ
ทำอะไรไม่ได เออเออ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
ก็คือจะเปลี่ยนไปเล่นโยคะคือจากที่เคยลุยๆมามากๆอย่างเงี้ยแต่พอตอนท้องปุ๊บเราก็เลยโอเคงั้นฉันมาช้าๆ
slow life
เล่นโยคะลงช้าลงอะไรแบบเนี้ยคือแอมแบบเป็นนักกีฬาตั้งแต่5 ขวบใช่ป่ะก็คือซ้อมก่อนไปโรงเรียนสมมติคนอื่นตื่นมาใช่
ก่อนไปโรงเรียน
6 โมงเช้าตื่นมาวิ่งตื่นมาวิ่งเสร็จกินข้าวอาบน้ำไปโรงเรียนพอเรียนเสร็จก็คือที่บ้านก็คือจะมารับจากที่โรงเรียนไปที่สนามกีฬาเลยแล้วก็อยู่แบบนั้นอะจน3 ทุ่มทุกวัน
ฮะ
ทุกวันเออคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วชีวิตแอมอะคือ
Oh my god
นักกีฬา
ตั้งใจจะเป็นนักกีฬาคือจะไปตีไปจนติดทีมชาติแล้วเป็นนักกีฬาอาชีพอะไรแบบนั้นเลยแต่ก็เลย
แล้วตอน 8 ขวบอะคือรู้ยังว่าเราเก่ง
เท่าดีแลนอะ
โอ้
8 ขวบลองนึกดูดิว่าเอาจับดีแลนไปทำอย่างนั้นดีแลนคงบ่นแม่ตายแน่
อันนี้เนี้ย
คืออยากเป็นอยากเข้าทีมชาติถึงทำแบบนั้นหรือว่าอะไร
คือเริ่มต้นด้วยการที่ป่วยเป็นเด็กป่วยออดแอดเป็นภูมิแพ้เขาก็เลยพาเป็นนักกีฬาแต่ด้วยความพอไปตีแล้วชอบมันก็เลยกลายเป็นว่า
อ๋ออ๋อ อ๋อ เอาไปเอาสิลูกไปเลยอย่างเงี้ยอ่าโอเค
ไปเลยใช่ไปเลยแล้วคือไปแล้วคือที่บ้านเป็นเหมือนว่าถ้าไปก็ต้องไปเต็มที่อ่ะไม่ได้มีชีวิตกับเพื่อนในวัยรุ่นเลยอ่ะ
ก็ชอบกีฬา
ก็คือจะเป็นเพื่อนที่สนามแบดเป็นเพื่อน
อืมอืม
นักกีฬาด้วยกันที่สยามเนี่ยฉันไม่ได้ปีหนึ่งฉันได้ไปครั้งเดียวโฟโต้มีถ่ายรูปกับเพื่อนหนึ่งครั้งปีต่อครั้ง เป็นแบบนั้นเออ
เฮ้ย ฉันถ่ายโฟโต้มีทุกอาทิตย์เลยอะ
เออ ก็ติดตีถึงเยาวชนทีมชาติกีฬาเป็นนักเรียนแล้วนั่นแหละด้วยความที่ร่างกายเราเหมือนมันแข็งแรงมากกว่าปกติของคนอื่นอยู่แล้วอะแล้วด้วยความที่พอท้องอะแล้วมันแพ้ท้องเยอะๆอะเราก็เลยโอเคฉันก็เหนื่อยมาเยอะแล้วฉัน
โคตรเท่เลยอะอยากพูดอะไรแบบนี้บ้าง
ฉันโอเคแหละเออ
ก็โยคะเอาละกัน
9เดือนฉันโอเคแหละเออ maintain ตลอดชีวิต
เออฉันก็เลยโยคะโยคะเอาละกันแล้วพอหลังจากให้นมลูกเสร็จเนี่ยก็กลับมาออกกำลังกายเหมือนเดิมมันก็เลยอาจจะกลับมาเร็ว
เออ อ๋อตอนให้นมเขาไม่ออกกำลังกายกันใช่ปะ
มันไม่มีพลังหรอกเนาะ
ใช่ปะ
ฉัน
มีปะ
เนี่ยรู้
ออกอ่ะแต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือ
เหนื่อย
1. คุณไม่ได้นอน energy ในการออกกำลังกายคือค่อนข้าง
เยอะ
limit มากคือจะทำอะไรแล้วเหนื่อยเร็ว
อืม
2. คือคุณจะไปวิ่งจ็อกกิ้งไม่ได้จ้าเจ็บนม
นมเด้งอ่ะ
ตอนนั้นเราก็ทำอะไรที่แบบไม่กระเทือนไม่กระโดด
ออส
ไม่วิ่งจ็อกกิ้งแต่ว่าทำอะไรที่เป็นแบบค่อนข้าง stabilize อะยก weight ทำ whatever อะไรอย่างเงี้ยได้
เรียก
เราไม่วิ่ง
ต่อยมวยก็ยังได้นะ เพราะว่า
เออ
ต่อยมวยก็คือ อย่างนี้ถูกป่ะแล้วก็เตะแต่ไม่ใช่แบบว่าดึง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 อย่างเงี้ยมันไม่ได้
แต่มันต้องทำหลังเพิ่งปั๊มนมใช่ปะไม่งั้นมันก็จะเจ็บอ่ะ
ต้องรีดออกก่อน
คือก็รีดออกก่อนแล้วก็ไปออกแต่ในระหว่างที่ออกมันก็ค่อยๆ refill ใหม่เนอะออกป่ะ
อืมอืม
แต่ว่ามันก็นั่นแหละคุณก็ต้องหา
ยังดีกว่าไม่ทำเนาะอยากทำ
มันก็ดีกว่าที่ไม่ทำใช่ ก็ถ้าพูดถึงตอนท้องอ่ะทุกคนจะต้องเจอไอ้เส้นดำๆอ่ะ
ล้าง
อ๋อ
ที่มันอยู่ตรงท้องใช่ป่ะ
เออชัดมาก
ของเธอเอ้ยมันหายไปเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ไหมไม่รู้ตัวว่าหายไปเท่าไหร่
ใช่แล้วก็จะงงว่าเอ้ยมันจะหายเมื่อไหร่แต่เรามารู้ตัวที่คือหายไปแล้ว
แล้วมันจะหายเมื่อไหร่
เออ
ไปเมื่อไหร่อ่ะ
ตอนแรกๆเราก็จะแบบเมื่อไหร่มันจะหายไปฉันจะต้องไปเลเซอร์มันไหมจักแร้มันดำขึ้นมันจะต้องไปเลเซอร์ไหมจริงๆแล้วไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมันก็
อืมอืม
จริงเหรอ
ผ่านมาใช่มันก็จะจางไปเอง
จางไปเอง เออแล้วมันหายจริง
เนี่ยอยากรู้พอดีเลย
แล้วอะไรอีกรู้ปะ
อะไร
หัวนมเนี่ยคือ
เอาอีกแล้วมาของเรา
<laughs> มาถึงเรื่องนมคือสีมันจะเข้มมากแล้วเรา
ของฉันกลับไปสีชมพูแล้ว
ใช่ก็คือจะบอกว่าตอนช่วงแรกอะ
ไหนขอดู
แต่เชฟไม่กลับนะคะ <laughs> ใครอยากจะรู้เรื่องนมนะคะ EP 1 กลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนมบ้างแล้วก็ต้องไปแก้ยังไงบ้างก็ต้องไปฟังใน EP 1 แต่นอกเหนือจากเรื่องนมอีกเรื่องนึงที่เดียเจอตั้งแต่หลังจากคลอดดีแลนเลยก็คือสะดือ คือพอท้องปุ๊บแบบเวลาท้องมันใหญ่ปุ๊บอะสะดือมันจะปุ๊ดออกมาเราจะไม่มีสะดือ
อืม เออ
จุ่นออกมา
เป็นป่ะ
มันจะของฉันสะดือไม่พอปเว้ย
มันจะจุ่นออกมา
จริงหรอ
เออเพราะท้องฉันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไง
3 เดือน 4 เดือนอะไรเงี้ยท้องมันยังไม่ใหญ่มากสะดือก็ยังอยู่ข้างในแต่พอเข้าเดือน 5 เดือน 6 ปุ๊บเริ่มอยู่ในเฟสที่แบบกึ่งๆใช่ป่ะบางวันมันก็จะปุ๊ดออกมาบางวันมันก็จะบุ๊ดกลับเข้าไปแล้วก็แบบอะไรของมันวะอะไรเงี้ยแล้วพอจริงๆมันจะปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรวะ5-6
<laughs> อะไรของมันวะ <laughs>
เดือนแต่พอ
เออ
7 8 9 เดือนปุ๊บคือปึ้งออกมาเลยคือจะท้องเราจะแบบเรียบอย่างนี้เลยไม่มีรูที่เป็นสะดือเลยมันจะแบบฟึดออกมาอย่างนี้เลย
อ๋อ ออกมาหมดอย่างนั้นเลยเห
ออกหมดเลย
ออกมาหมดเลยคือเรียบไปเลยไม่มี
รอ
แต่ท้องใหญ่มากจำได้ว่าเดือนนั้นท้องใหญ่มาก
สะดือ ใช่ ท้องใหญ่มากๆเพราะว่าดีแลนตัวใหญ่มากอ่ะปุ๊บพอมันออกมาอย่างนี้เราก็แบบยังไงวะเอาละยังไงวะตอนคลอดลูกเสร็จปุ๊บท้องมันจะค่อยๆกลับไป
อืม เอาละ
เล็กๆเล็กๆเท่าเดิมใช่ป่ะแต่พอมันกลับไปเท่าเดิมอ่ะแน่นอนผิวมันก็จะมีแบบห้อยบ้างอะไรบ้างแต่อีสะดืออ่ะ
เหมือนท้องหมา
เอามันไม่กลับเข้าไปกดก็ไม่เข้าเหรอ
มันไม่กลับ มันไม่กลับ กดเข้าไว้กดเข้า
อ๋ออ๋อ
เหมือนปุ่มสวิตช์อ่ะ
เออเออ
ปุ๊ดแต่มันก็จะเด้งตุ๊ดกลับขึ้นมาใหม่อย่าง
จริงเหรอ
อ๋อ
นั้นน่ะจริงๆ
What
ต้องเอาใครต้องเล่าให้ฟังว่าไปทำอะไรบ้างคือไปแก้เราไป ศัลยกรรมสะดือ
ก็คือตกแต่งให้มันเป็นเหมือนเดิมอะใช่ไหม
ตกแต่งให้มันไม่จุ่นอ่ะ
อ๋อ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 
คือพอเราไปหาคุณหมอปุ๊บเนี่ยก็ลองจับดูว่ามันก็คือหนัง
อืม
อ๋อก็คือเย็บได้ถูกป่ะ
คือหนังที่มันถูกดันออกมาแล้วมันกลับเข้าไปไม่ได้
เออ ถูกต้องแล้วมันไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
อ๋อ
ก็เขาก็เลยตัดเลาะไอ้ตัวหนังนั้นออกแล้วก็เย็บเงี้ยเราจะบอกว่าเจ็บกว่าทำนมอีก
หา
ไม่รู้แต่ตรงนี้มันน่าจะ
ตรงนี้มันเหมือนที่
มัน
มันบาง
ตอนเด็กๆที่เขา
sensitive
มัน
ห้ามเราแบบ
อะ
บางเออ
ห้ามเช็ดสะดือแรงห้ามแคะสะดือป้าเพราะมันเป็น
เออใช่ใช่
ใช่
แบบเขา
มัน
เราก็
อะไรนะ
บาง
คิดว่ามันจะไม่อะไรมากเพราะว่ามันเป็นแค่หนังแล้วเราก็แค่
ปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย
ผิวสะดือมันบางอะ
เย็บมันอะไรเงี้ยแต่สรุปคือมันเจ็บอะอย่างเงี้ย
เจ็บบอ
แล้วก็เหมือนเดิมเลยทีนี้พอ
แต่คราวนี้จะบอกว่าแก้ยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
ทำเสร็จ
อ้าวเหรอ
ไม่เหมือนตอนก่อนมีลูกเพราะอะไรเพราะว่า เหมือนสะดือมันถูกยืดไปแล้ว มันยังไงก็ไม่กลับมาเล็กเท่าเดิม
อืม
แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่คิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่ากล้ามเนื้อท้องเรามันแยก
มันแยกออกใช่
ออก เพราะฉะนั้นมันก็จะยืดสะดือเราไปด้วยถูกป่ะแล้วถ้ากล้ามเนื้อเรากลับมาไม่ชิดยังไงอ่ะมันไม่ชิดเท่าเดิมอยู่ละกับก่อนมีลูกก็คือมันก็จะเป็นเขาเรียก
อ่าอ่า
condition ที่เรียกว่า diastasis recti หรือ recti I don't know how you say
I don't know I don't know.
เออมันก็คือกล้ามเนื้อคือสมมติว่านี่คือกล้ามเนื้อใช่ป่ะ
น่าจะทายมากกว่า
ซ้ายขวาใช่ไหมมันชิดกันอย่างนี้แล้วมันก็มีสะดืออยู่ตรงกลางอย่างนี้ถูกป่ะแต่เวลาท้องปุ๊บคือมันจะแยก
โดนแยกออก
มันแยกออกแล้วพอเราคลอดปุ๊บมันไม่ปิดกลับเข้าไปใหม่อะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราเช็คได้นะ คือเราสามารถ
นี่เอานิ้ว
ใช่ก็คือ
นี่เอานิ้วแหย่ไปของแอร์ยังเป็นร่องอยู่เลยเป็นตรงกลางอยู่เลย
ใช่
ใช่ยังไงอะ
มันมีวิธีเช็คก็คือสมมตินอนกับพื้นใช่ป่ะ ให้ฉันนอนกับพื้นไหมเราก็ขึ้นมาอย่างนี้มันจะทำซิทอัพแล้วเราก็เอานิ้วอะ
อ๋อใช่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 
กดลงไปแล้วว่า
ตรงสะดือเหรอใช่ใช่ช่วงแถวๆนั้น
มันกว้างขนาดไหนอะไรเงี้ยบางคนเขาก็จะบอกว่ากว้างแม่ง4นิ้วคือแบบ4นิ้วแล้วมันแยกอย่างเงี้ย
ของฉัน3 นิ้ว
ใช่เนี่ยมันจะ test ได้มันต้องเปิดท้องให้รู้แล้วมันจะเห็นเลยว่ามันเป็นร่องตรงกลาง ตอนออกกำลังกายที่ซิทอัพอะตอนที่กลับมา recovery อะมันมีเทรนเนอร์คนหนึ่งที่บอกเหมือนกันว่าตอนเธอ
ไหนจับยังวะของแอม
เคยจับ
ซิทอัพเอาผ้ามาผูกไว้ เพราะว่าเขาบอกบางท่าสมมติว่าเรากล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงแล้วเราซิทอัพมันยิ่งทำให้แยกเขาบอกว่าช่วงแรกควรจะ
ต้องนอน
plank อะไรก็ได้ให้มันบีบกล้ามเนื้อเข้ามาแต่ถ้าซิทอัพเนี่ยมันเป็นการฮึดแล้วมันยิ่งแยกยิ่งแยกอะไรอย่างนั้นแหละก็เลยแบบสะดือก็เลยกลับมาไม่ปกติเหมือนเดิม
อ๋อ อืม
คือ
แต่เขาสามท้องไงเขาสามรอบอ่ะ
มันไม่จุน ฉันแก้
แป๊บนึงนะไปแก้ตอนรอบที่เท่าไหร่ลูกคนที่เท่าไหร่
ลูกคนที่หนึ่ง
อ๋อเหรอแล้วหลังจากนั้นท้องอะต้องแก้อีกรอบไหมมันป๊อปออกมาเหมือนเดิมปะ
ไม่ก็ไม่ป๊อปออกมาเหมือนเดิมแต่ก็คือขนาดสมมติว่าน่ารักน่ารักเท่านี้ตอนแรกใช่ไหมก็กลายเป็นสะดือไม่จุนแต่ว่าสะดือใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันถูกการขยายแล้วมันก็จะกลับไปไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยถึงทุกวันนี้ก็กลับไปเอวคอด
ไม่ป๊อปออกแล้วฮะ อ่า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 
เออแล้วก็กระดูกเชิงกรานด้วยเนาะ
slender เหมือนเดิมไม่ได้ใช่
เอ้า
ใช่ไหม
มันจะใหญ่ขึ้น
แล้วฉันจะกลับไปใส่เสื้อผ้าเดิมๆได้ไหมอ่ะ
มันจะผายขึ้นกว่าเดิม ก็เปลี่ยนค่ะแม่ซื้อใหม่
อุ้ยยอม
บางตัวได้บางตัวไม่ได้
อืม
หรอกางเกงตอนเนี้ยใส่ไม่ได้ตอนนี้ใส่ไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ คือจากแต่ก่อนดีอาจจะแบบชื่ออย่างนี้ใช่ป่ะ
สะโพกกว้างขึ้น
เดี๋ยวนี้มันเริ่มแบบ คือมัน หุ่นมันตรงขึ้น
ของแอร์อะ
ของแอร์อะสะดืออะ <laughs> หวานมากเลย
ทำไม
มันลึกกว่าเดิมอะแต่ตอนท้องมันก็ออกมาแล้วตอนเนี้ยพอมันหนังมันย่นอะมันกลายเป็นเหี่ยวแล้วมันลึกเข้าไปเหมือนเดิม
อ๋อมันเข้าไป
เพราะตอนนี้ดำตลอดเวลาเลยอะต้องคอยเช็ดเกือบทุกวันเลยอะ สะดือดำปีเลยอะทาครีมอะไรอย่างเงี้ยกลาย
<laughs> ฮอร์โมนแหละ
นักครีมเข้าไปติด
เป็นสะดือ เออสะดือดำตลอดเลยอะทำไงดีอะ
เดี๋ยวก็
<laughs> ถ้าไปคลิกเข้าไปติด
ต้องเช็ด
หาย
ก็เช็ดค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบตรงผิวอะเดี๋ยวฮอร์โมนมันก็หาย
เช็ดเออ แล้วก็หายก็หนึ่งตรงเนี้ยคือแห้ง
เป็น
ทุกวันนี้แอมยังเป็นอยู่เลยเพราะแอมไม่ได้ทาครีมเออทุกวันเนี้ย
ตรงเนี้ยคือ เอาเหรอ แต่เป็นแค่ตรงนี้นะ
เป็นเหมือนกัน
เป็น
ตรงไปที่เหมือนแค่ตรงที่เขาเหมือนถลกเปิดท้องออกมาอย่างเงี้ยคือแห้งเป็นแบบเป็น
เป็นขุยเลยฮะ
คือขอโทษกางเกงเป็นขุยกางเกงในกางเกงคือถูปุ๊บเป็นขุยหนังติดออกมา ฉันต้องใจเย็นๆใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะแค่ 3
ใช่เธอเพราะ
โอเค
เดือน
ว่ายังไม่4 เดือนเลย
รักแร้คือเป็นเส้นดำแบบอย่างนี้เลยเวลายกเวทก็คือนึกว่าเป็นขี้ไคล อุบาทมากฉันรอหยุดให้นมมากเลยอะ
<laughs> ใช่
ฉันจะหมอจ๋ารอแอรินเลยจ้าขอแบบว่า
คือพูดได้เลยว่าชีวิตมีความสุขมากหลังจากหยุดให้นมลูก เพราะว่าคือเขาเรียกว่า journey ของการเป็นแม่อะมันมาตั้งแต่ 9 เดือนที่คุณท้อง แล้วมันก็ยังไม่หยุดจากวันที่คุณคลอด คุณยังต้องไปต่ออีกจนกว่าคุณจะหยุดให้นม คุณถึงจะได้ชีวิตคุณกลับคืนมาใกล้เคียงเดิม เพิ่มเติมคือคุณต้องเลี้ยงสิ่งมีชีวิตนั้นที่ให้เติบโต
ฉันไม่รู้
ตลอดไปตลอด
ขึ้นมาตลอด
ฉัน
ชีวิต
ไป
ไม่รู้เลยรู้ปะไม่เห็นมีคนเตือนเลย
เรา
you เห็นเราอยู่
ไม่รู้แต่เราแค่คิดว่าเดี๋ยวฉันท้องแล้วฉันก็คลอดแล้วก็โอเคอย่างเงี้ยโหมันคืออีกมันเหนื่อยกว่าตอนท้องอีกตอนท้องสนุกสุดเอาจริงอันนี้คือยังให้นมลูกอยู่แต่คลินิกต่างๆจ้า
จำ no ใช่
<laughs> รอไว้เลยนะคะหลังจากแอรินครบไม่ใช่แอรินครบดิลูกครบ6 เดือนปุ๊บแอร์จะทำทุกอย่างตั้งแต่หัวยันเล็บ ยันเล็บนี่เลยเล็บเท้า ฉันจะ กลับมาทวงบัลลังก์
อ่า
คลินิกเข้าได้นะคะคลินิกเข้าได้
<laughs> เข้าด่วนค่ะ
พอคลอดปุ๊บให้นมประมาณ2 เดือนอะมันก็เหมือนน้ำหนักอาจจะกลับมาเท่าเดิมแต่ว่าท้องอะไม่ได้เลยคือแบบ
มันยังไม่กลับ
ดึงแล้วแบบ ยืดและย้วยแล้วก็แบบเราก็มีความรู้สึกว่าไม่โอเคอะไม่ได้หมายถึงว่าคนอื่นจะไม่โอเคกับเรานะเรารู้สึกไม่โอเคกับตัว
ย้วย
อ่า
เองว่าแบบทำไมท้องมันน่าเกลียดขนาดนี้อะไรเงี้ย
หน่อย
อืม
ก็ปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้ทำจริงๆอะหมอแนะนำว่าจริงๆรอมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแต่เราเหมือนแบบเฮ้ยมันรู้สึกไม่โอเคอ่ะก็เลยเขาก็เลยแนะนำให้ทำ
อืม
Ulthera Ulthera ที่คนใช่
ที่ท้อง
Ulthera ที่คนชอบทำที่หน้าก็คือทำที่ท้อง
อืมอืม
อ๋อเหรอ
ใช่มันก็จะเป็นเหมือนลงลึกไปช่วยให้หนังมันหดใช่แต่มันเจ็บมากเลยอ่ะ
มันยุบเออ
เจ็บกว่าหน้าเหรอ
เจ็บเจ็บกว่าหน้าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเจ็บกว่าหน้าเพราะหน้าเราอาจจะแบบว่า
ชิน
ด้าน
ชินแล้ว
ชินกับความเจ็บปวด
แล้ว เออต้องมีพยาบาลมาช่วยนวดขาแล้วก็ต้องบีบไอ้ที่เป็นแบบที่บีบอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
จริงเหรอ
มันเจ็บด้วยความที
อยากทำอ่ะ
่ ทำดิมันดี
อยากทำมาก
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าทำแล้วมันกลับมาเหมือนเดิมนะคือหมายถึงว่าถ้าคุณอยากจะให้มันทำแล้วดีเรื่อยๆคุณก็ต้องไปตามหมอนัดอะ
ก็ทำอีกไปทำ
อืมอืมเมน
ซึ่ง Ulthera มัน
ไปเรื่อย
เทน
แพงแล้วมันเปลือง
ๆ 5-6 หมื่นฮัลโหล
ใช่เพราะว่าหน้ามันเล็กแค่นี้ใช่ป่ะยังราคานี้อะแต่ท้องมันแบบไม่แต่ตอนนั้นเขาทำให้
อุ๊ยก็ต้องมากกว่าดี อ่า
ครั้งแรกเขาทำให้
แต่ครั้งที่สองอะ
แต่ครั้งที่สองออกกำลังกายสิ
เออ
แต่ท้องแอมไม่เหมือนเดิมนะ
นี่ก็ไม่เหมือนเดิม
นี่ขนาดคนเดียวนะขนาดลูกคนเดียวนี่ยังสามยังเข้าใจ
สาม
อ๋อคือยังไงก็มันคงไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมเราก็ต้อง
ได้อะ
ไม่เหมือนเดิม
ทำใจเหรอ
แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
นี่คือที่พูดมาทั้งหมดก็บอกให้ทุกคนทำใจ
ไม่ใช่
เหรอ
อาจจะเป็นเพราะว่าแอมกินเป็นคนชอบกินไงกินของทอดด้วยอาจจะไม่ได้แบบคุมอาหารเท่าคือเราออกกำลังกายเพื่อให้เรากินได้อะเพราะ
<laughs> ก็ต้องทำใจในระดับหนึ่งแก
อืม
ฉะนั้นมันก็จะไม่ได้ลีนคือถ้าคนที่เขากินอาหารดีๆอย่างเนี้ยกินอาหารดีแล้วลีนได้มันก็จะดีกว่าไง
ก็ ก็ไม่คือต้องทำใจ
<laughs>
อ่ะโอเคทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามานะคะก็คือว่าความสวยความงามของแม่ๆเนี่ยจริงๆแล้วก็บางทีเป็นความจำเป็นเนาะอย่างเดียเนี่ยเป็นนักร้องนักแส่ดงนี่นักแสดงแอมเป็นผู้ประกาศข่าวเงี้ยบางทีแบบ
ค่ะ <laughs> ใช ค่ะ เราต้องใช้หน้าใช้ตัวหากิน
ใช้หน้าใช้
ใช่
ฟังดูแปลก
ร่าง <laughs> เอ๊ะฟังดูอะ
ไม่คือแอมไปอ่านข่าวอ่ะ
ๆเออ เอ๊ะเอ๊ะอ๋อ
คือมันเป็นความจำเป็นในการทำงานแต่ว่าถ้าดูเรื่องของแม่ๆเรื่องของคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของ beauty standard เชื่อว่ามันไม่มีอยู่แล้วอะในมุมแอมอะมันไม่มีอยู่แล้วทุกคนสวยในแบบของตัวเองแต่เพียงแต่ว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วเราอยากจะไปทำยิ่งคนที่เป็นแม่อย่างเงี้ยลูกคลอดออกมาแล้วฉันรู้สึกว่าทำไมฉันต้องร่างฉันต้องแบบ
ทาง
ให้ลูกขนาดนี้ฉันเป็นแม่ฉันต้องเปลี่ยนไปเป็นคนละคนอะไรเงี้ยถ้ารู้สึกไม่สบายใจไปทำเอาที่เรามั่นใจถ้าอยากจะทำทำเลยแล้วก็ใครมันเป็นยังไงก็คือในแบบของตัวเองทั้งนั้นน่ะคือต่อให้คุณจะอยากทำจนแบบเปลี่ยนไปไม่มีใครคนแถวบ้านจำไม่ได้เลยแต่คุณมีความสุข
อืม ถ้าเรามีความสุขเรา happy ก็ทำไปเลย
แต่คุณมั่นใจแล้วคุณมีความสุขคุณก็ทำ
ใช่เออ
แต่ว่าถ้าคุณมีความรู้สึกว่าฉันสวยแบบนี้ฉันโอเคแบบนี้ฉันมีความสุขสุขภาพจิตฉันดีลูกฉันแข็งแรงจบ
ใช่ คือทำเพื่อเสริมความมั่นใจแล้วก็ความสวยจริงๆก็ออกมาจากข้างในนะถ้าเรารู้สึก
ใช่
ใช่ค่ะ
ว่าเรามั่นใจว่าฉันสวยจริงๆแล้วเขาเรียกว่าไง energy vibe ทุกอย่างที่ออร่าที่คุณเปล่งประกายออกมามันก็ทำให้คุณดูสวยเพราะว่าคุณมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยคือ
โอ้ยฉันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ
จ้า
เพราะว่าเรามั่นใจ
<laughs>
มั่นใจ
มั่นใจ
วันนี้นะคะแอร์ก็จะสรุปให้ฟังว่าดาราสวยๆงามๆเนี่ยไม่ได้พึ่งบุญอย่างเดียว คือบุญนะพึ่งด้วยไหว้ทุกศาลเลย แต่พึ่งหมอเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะคลินิกเข้าได้นะคะ
<laughs> ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่ติดตามชมจนจบรายการนะคะ เจอกัน EP หน้าเราจะไปพูดถึงเรื่องอะไร เราจะไปจักรวาลไหนนะคะ เจอกันกับ Mothership ยานแม่ค่ะ บาย
บา
เฮ้ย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 
ย
ช่องทางช่องทาง
อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
ดิ้ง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 
บาย
บาย